ไอเดียสร้างอาชีพวันนี้นะคะ คุณแหวนแบบได้เงินนะ
Donc,
L'auto idéale pour les femmes,
attends, attends.
c'est celle-là.
Bon appétit. Incassable.
Ici.
Incassable.
Ah oui.
Ah ouais, là.
Comme ça, je suis sûr que je ne donne pas des, des chiens partout. Par contre, je pense que les autres, la voiture. Ah oui, ça, on s'en fout. Hein. On laisse pas regarder. Voilà.
Ah, mais faire bien.
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ไอเดียสร้างอาชีพวันนี้นะคะ เทสซี่มีอาชีพที่ น่าสนใจมากเลย อาชีพอะไรรู้ไหม อาชีพนี้ต้องแบบ คุณชอบมันน่ะ จริงๆ แล้วก็เป็นอาชีพที่มีความพิเศษนิดนึง คุณต้องขี่จักรยานยนต์เก่ง รถมอเตอร์ไซค์น่ะคุณต้องขี่มันเก่ง แล้วก็แบบขี่โชว์อ่ะ ขี่โชว์แบบยกล้อหรือว่าหมุนอะไรอย่างเงี้ย อ่า หรือไม่ก็คล้ายๆ อ่า มอเตอร์ไซค์วิบากอ่ะ ที่แบบขึ้นไปที่สูงแล้วก็ แล้วก็จ้ำลงมาอะไรอย่างเงี้ย หรือขี่ลอดไฟลอดห่วง <laughs> ใช่ คือ คือมันเป็นแบบการแสดงโชว์อะ อาชีพนี้ก็คือรับจ้างแสดง มอเตอร์ไซค์ ชมมอเตอร์ไซค์ ความสามารถพิเศษเกี่ยวกับการ การขี่รถมอเตอร์ไซค์ อันนี้ก็ เออมันธรรมดาใช่ไหม ทุกคนรู้กันอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ที่พิเศษมาวันนี้ที่เทสซี่จะให้ก็คือขี่มอเตอร์ไซค์อวยพรวันเกิดค่ะ ทำยังไง ก็มอเตอร์ไซค์ตอนเราบิดใช่ไหม มันเป็นแบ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 นใช่ไหมคะ ให้เราบิดเป็นเสียงเพลง Happy Birthday อ่า แบนแบนแบน อะไรนะ เดี๋ยว แบนแบน Happy Birthday แบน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  Happy Birthday แบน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  Happy birthday to you แบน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  you อะไรเนี่ย คือคุณหัดบิดมันน่ะ แล้วก็โชว์ลีลา แล้วให้มันเป็นเสียง เพลงอวยพรวันเกิด แล้วใคร แล้วก็รับจ้างไปอวยพรวันเกิดด้วยรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของคุณ อ่า นี่ต้องฝึกฝนนะคะ ฝึกฝน แต่เทสซี่เชื่อแน่ว่า คุณทำได้ นะคะ ถ้าคุณสนใจ อาชีพนี้ อาชีพอิสระ อาชีพที่แบบสร้างรายได้รายได้เสริม ครั้งครั้งครั้งเออคือ อ่า อาจจะไม่ได้ไปโชว์งานวันเกิดอย่างเดียวนะ อาจจะมีหลายๆงานก็ได้ คุณก็ฝึกเพลงอะไรที่มันแบบ อ่า เพลงอะไรที่มันแบบ นะ ฝึกไปเลย แล้วพอถึงเวลางานไหนมาคุณก็ แบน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 ได้ทุกเพลงอ่ะ <laughs> อ่า เทสซี่ก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดี และขามอเตอร์ไซค์ขาแว้นทั้งหลาย คุณไม่ต้องไปแว้นอย่างเดียวแล้วนะ คุณแว้นแบบได้เงินนะ อืม ขอให้คุณแว้นได้เงิน ขอให้ขามอเตอร์ไซค์เด็กแว้นทั้งหลาย เป็นเด็กแว้นที่ร่ำรวยและมีความ มั่งคั่งนะ และมีความสุขกับงานด้วยแว้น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 เนี่ยค่ะ ด้วยเสียงเพลงจากรถมอเตอร์ไซค์ของคุณ เทสซี่ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ร่ำรวยแข็งแรงค่ะ